เราจะได้รับอิทธิพลต่างๆมาจากสื่อออนไลน์อย่างเช่นการแต่งตัวรสนิยมหรือไลฟ์สไตล์ของเรานะคะก็จะได้มาจากสื่อออนไลน์ทั้งนั้นเลยค่ะถ้าเราสูบบุหรี่เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออ้ำณัฐริยามงคลบุตร กลุ่มนิเทศไมเนอร์หนึ่งสี่ศูนย์มาจากมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ อิทธิพลของสื่อออนไลน์ที่มีอิทธิพลต่อหนูนะคะ ก็อยู่ในช่วงวัยของหนูค่ะ ที่ผูกพันกับสื่อออนไลน์มากกว่าช่วงเวลาอื่นๆค่ะ เราอ่ะจะได้รับอิทธิพลต่างๆมาจากสื่อออนไลน์อย่างเช่น การแต่งตัวการรสนิยมหรือไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ก็จะได้มาจากสื่อออนไลน์ทั้งนั้นเลยค่ะ ผลงานที่พวกหนูได้ผลิตนะคะ ก็จะมีหนังสั้นค่ะ แล้วก็คลิปสารคดีเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แล้วก็บุหรี่ค่ะ พวกหนูมีแรงบันดาลใจในการทำผลงานพวกนี้ช่วงนี้เนี่ยมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็อยากให้สอดคล้องกับโครงการนี้รณรงค์ลดบุหรี่ ก็เลยอยากให้แบบว่าเอามาผูกกับโควิด สิบเก้า ค่ะ มันสานต่อกันเหมือนกับว่าถ้าเราสูบบุหรี่เราก็จะมีแบบสิทธิ์ที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากขึ้นค่ะ ก็อยากให้คนที่รับชมผลงานของหนูนะคะ ก็อยากให้เขาตระหนักถึงเรื่องโควิด สิบเก้า แล้วก็บุหรี่ค่ะ หนูคาดว่าน่าจะมีแบบคนแชร์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในช่วงเวลาไม่ใช่ว่าจะกลุ่มเป้าหมายอย่างเดียว เหมือนกับว่าหนูคาดหวังไปกลุ่มอื่นๆด้วยว่าเขาอ่ะน่าจะแบบได้ตระหนักถึงเรื่องโควิดกับบุหรี่ว่ามันอ่ะไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวเองค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราสูบอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็จะกระทบต่อคนอื่นด้วยค่ะ ความสุขที่เกิดจากทีมนะคะ หนูก็มีความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองแบบไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หนูได้ลงทำงานแบบอย่างจริงจังจากการที่สิ่งที่หนูได้เรียนมา แล้วก็จากที่ผลงานหนูได้เผยแพร่ออกไปความสุขอีกอย่างของหนูก็คือว่าทำให้ทุกคนได้รู้ว่าผลกระทบของโควิดกับบุหรี่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงค่ะ